ดีนะครับ วันนี้จะมาพบกับ ช่างบาสนะครับ ช่างบาสปากหมานะครับ เจ้ากล่อง BB เนี่ยคือจะมีปัญหาเรื่องน้ำยาลงมากเลยนะครับ อ่าอย่างพวก ล็อตใหม่ๆนะครับ พวกล็อตใหม่ๆนะครับ ก็จะ มีซิลิโคน นะครับ มีซิลิโคนข้างใน แต่การที่ยิงซิลิโคนบางทีก็มีตามดครับ นะครับ แล้วก็ น้ำยาบางทีชอบลงตรงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ นะ นี่ช่วงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็รูรูระบายลมก็จะอยู่นี่นะครับ บางทีก็จะลงตามนี้นะครับ ผมแนะนำให้ พ่อค้าแม่ค้าหรือ ลูกค้านะครับ ทำการวิธี วิธีนะครับ คือใช้กาวครับ กาวสองหน้าก็ได้ครับ กาวสองหน้าตัวนี้นะ จะเป็นตัวแบบบางนะครับ อย่างน้อยหนึ่งมันก็กันน้ำยาได้นี่ครับ มันจะบางมากนะครับ ตัดแปะด้านข้างครับ ข้างในแล้วก็ใส่น็อตนะครับ แล้วก็ บางคนถามว่า แปะไปแล้วเวลาใส่น็อต เครื่องแน่น กาวมันปิดสองด้าน แล้วถ้ามันแกะไม่ออกล่ะช่าง ผมก็แนะนำนะครับ ให้หาน้ำมันรอนสันนะครับ หรือว่า ซื้อสเปรย์เงี้ย เล่นบุหรี่ไฟฟ้าซื้อสเปรย์งี้นะครับ มาติดไว้นะครับ อย่างตัวนี้ ตัวนี้นะครับผมก็จะทำการ ตัวนี้ผมได้ทำการยาให้ลูกค้าแล้วนะครับ เพราะว่าลูกค้าคนนี้นะครับ เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ แล้ว พอรับเคลมบางทีก็กำไรมันก็ไม่ได้มากมายเนาะ นะครับผมเดี๋ยวผมจะยานี่นะครับ ยาให้ นะครับ ยากาวนะครับ แต่ส่วนขั้วนะครับ ผมแนะนำให้ใช้กาว กาวยางนะครับ แต่กลิ่นจะแรงหน่อยนะ แต่กาวยางมันกลิ่นแรงนะครับ ผมก็แนะนำ ให้ใช้ ตัวนี้ก็ได้ครับ กาวตัวนี้นะครับ หาซื้อตาม Lazada เลยนะครับ กาวตัวนี้นะครับ ใช้กาวตัวนี้ก็ได้นะครับ วิธีการทำ ขั้วผมดึงออกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับขั้วขั้วทองเหลืองนะครับ ผมก็จะยาเข้าไปตรงรูเลยครับ ขออนุญาตเปิดไฟครับ ผมก็จะยาไปตรงรูเลย อย่าให้เต็มรู เราไม่ต้องกลัวนะครับ นี่นะครับ เป็นกาวตัวนี้นะครับ แล้วก็ดันลงไป พอดันลงไปเสร็จนะครับ มันก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ หาอะไรดันลงไป ไม่เป็นไรนะครับแต่ระหว่างที่เราทากาวเนี่ย ไอ้ตรงเครื่องตรงธงเหลืองข้างในเนี่ย บางทีมันมีคราบกาวนะครับ ให้เอาคัตเตอร์นะครับขูดเบาๆนะครับแต่ต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะครับลูกค้า อ่า เดี๋ยวผมจะมา รื้อตัวนี้ให้ลูกค้าดู นะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอดฐานออกก่อน นะเพราะตอนนี้นะครับเจ้ากล่อง BB นี่เป็นอะไรที่คนนิยมมากนะครับ คนนิยมอย่างแพร่หลาย หนึ่งสวยสองของแต่งเยอะ สามใช้งานสะดวกนะครับเพราะว่าเป็นคอย คอยโมลวดนะครับแล้วเป็นแท้งด้วยนะครับ นี่ครับเปิดมา หน้าตาก็จะเป็นแนวนี้นะครับก็ นี่ครับกาวตัวนี้นะครับจะเป็นหัวเล็กแบบนี้นะ ก็ ยาเลย ยาไม่ต้องเยอะมากนะครับ แค่เป็นเส้นพอนะครับ รูน็อตด้วยก็ได้นะครับเผื่อ วงวงรูน็อตหน่อยก็ดีนะครับ นะ นี่เรียบร้อย นะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยข้างล่างมันจะเป็นหน้าจอ ตรงสายแพร ให้ยาตรงถังด้านข้างก็ได้นะครับ แล้วก็ วางลงไป เบาๆนะครับ ถ้าเขาให้นะครับแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำยาก็จะ อย่างเข้า เข้าได้ง่ายก็จะกลายเป็น เข้าได้ยากแล้วครับคราวนี้เพราะเรายากาวของเรา เรียบร้อยนะครับแล้วก็เรามาอีกด้านหนึ่งนะครับ เรามาอีกด้านหนึ่งเราสังเกตนะครับ จะมีรูลมตรงนี้นะเป็นรูลม นะครับทีน้ำยาซึมมาเงี้ย วางกระเป๋ามันย้อยเข้ามาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะปิดยากหน่อยหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะปิดยากหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าฝั่งนี้มันจะเข้าง่ายกว่าเพราะว่าบางทีน้ำยามันลงนี่มันออกมันออกตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ได้ทำการวิธียาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็นี่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงขั้วโอเคขอบคุณนะครับที่ติดตามช่างบาสปัดหมาจากสาระดีๆที่สามารถ ที่สามารถ ดูแลด้วยตัวเองได้และทำด้วยตัวเองได้นะครับก็จะเป็นกาวตัวนี้นะครับ ตัวตัวนี้นะครับจะเป็นสีใสนะครับ ส่วนตัวนี้จะออกเป็นสีดำนะครับแต่เป็นหลอดสีทองหาซื้อได้ตาม Lazada นะครับ Lazada เลยนะครับ แล้วก็ น้ำยาตัวนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับการล้างวงจรล้างคราบน้ำยานะครับ ดูวิธีการแกะดีๆนะครับพ่นไป ไม่ใช่ว่าพ่นแล้วทิ้งไว้นะครับพ่นแล้วก็ต้องหาอะไรเป่าด้วยนะครับอย่างเช่นไดไดหรือ ปากเราก็ได้ครับเป่าให้แห้งนะครับอย่าทิ้งคราบไว้ถ้าทิ้งคราบไว้ปุ๊บ มันทุกอย่างนะครับมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีของมันคือทำความสะอาดคราบสกปรก ไล่ความชื้นของวงจรข้อเสียมันคือถ้าน้ำยาไม่แห้งน้ำยาตัวนี้ก็จะไปกัดวงจรนะครับ ก็จะไปกัดนะครับ กัดจน โอ้โห ลายทองแดงลายทองเหลืองทะลุหมดนะครับ นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามช่างบาสปากหมา